ถัดไปค่ะ หากเราต้องนั่งสมาธิในที่ที่มีเสียงรบกวนเกิดขึ้นเรื่อยๆ จะทำอย่างไรดี เราควรหลีกเลี่ยงไป ทำสมาธิ เราควรหลีกเลี่ยงการไปทำสมาธิในพื้นที่แบบนั้น หรือไม่ แล้วคนที่ทำเสียงรบกวน คนที่ทำสมาธิอยู่โดยไม่ได้ตั้งใจ จะส่งผลให้เกิดมีเสียงรบกวนแบบนี้ กับเราเวลาเราจะนั่งสมาธิ อันนี้จะจริงไหมคะ คือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนว่าการกระทำของเราเนี่ยนะคะ กายกรรม วจีกรรม คำพูด ความนึกคิดมโนกรรมเนี่ยค่ะ มันเหมือนเม็ดพันธุ์ พอเราหว่านลงไปในใจเรา ใจเรานี่คือที่สวนแปลงหนึ่ง มันก็จะต้องงอก พองอกแล้วมันก็จะต้องออกดอกออกลูกเป็นอย่างเดียวกันเนี่ย ถ้าเผื่อเราไปรบกวนสมาธิคนอื่นเขา เหมือนอย่างตอนที่เข้าวัดตอนแรกเนี่ยค่ะ ท่านอาจารย์สิงห์ทองท่านก็จะบอกว่า ถ้าอาจารย์ยังไม่ขยับและลุก ห้ามสิทธิ์ขยับและลุก เพราะว่าอะไร ไอ้ผ้าสิ้นที่เป็นผ้าโทเลเนี่ยค่ะ ถึงเราจะพยายามขยับเบาอย่างไง มันก็จะมีเสียงนะคะ ที่เวลาเราเดินเนี่ยบางทีมันยังแกลกกลากแกลกกลาก เอ่อ ท่านก็บอกว่าคนบางคนเนี่ย พอเขาลงนั่งเนี่ย จิตเขาลงรวมเลย แล้วพอแกลกกลากนิดหนึ่งนะ มันก็ไปกวนเขา และอันเนี้ยอีกหน่อย เรา เรา เราหว่านเม็ดรบกวนเอาไว้ มันออกดอกออกลูก มันก็ต้องเป็นเม็ดรบกวน ดอกรบกวน เพราะมันหล่นลงดิน มันก็จะงอกอีกอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างนี้ไว้เนี่ย อีกหน่อย ไอ้กรรมอันนี้ส่งผลเป็นวิบาก ออกดอกออกลูก มันก็จะต้องกลับมาหาเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นท่านบอกเราทำอย่างไหนไว้เนี่ย เราก็จะต้องได้รับผลอย่างนั้นเสมอ ทีนี้ถ้าเผื่อเราทำเพราะความไม่รู้ พอเราได้ผลอย่างนี้เนี่ย เราก็จะกลับมาไตร่ตรอง เราก็จะรู้เหตุละ คราวนี้เราก็จะไม่หว่านเม็ดอย่างนี้เข้าไปอีกแล้ว อีเสียงรบกวนมันก็จะ หมดไป เพราะ เพราะมันเกิดเป็นวิบากให้เราเห็นแล้วรู้แล้ว ถ้าเราชดใช้แล้วเราไม่หว่านเม็ดอย่างนี้อีก มันก็จบไป เราก็ใช้หนี้กรรมเก่าหมดไปทีละอันทีละอัน ไม่ใช่เอาดวงเราไปให้พระเอาไปใส่ไว้ใต้ฐานพระประธานหรืออะไร อันนั้นมันไม่ใช่ของจริงนะคะ ของจริงมันต้องอย่างนี้ว่า เราทำยังไง แล้วถ้าเราไปเจอเจอเสียงรบกวนวันนี้ เราคิดว่าเออมันเป็นของเราหรือเปล่า เราก็คอยสำรวจตัวเราว่า เราเดินเข้าไปในห้องสมุดเนี่ย เวลาปิดประตูบางทีบางคนเหวี่ยงปัง คนเขาก็อาจจะตกใจเพราะเขากำลังอ่านหนังสืออยู่หรืออะไรถ้าเราคอยสำรวจตัวเองแล้วก็จับพฤติกรรมตัวเองว่ามันเป็นอะไรไหมที่กวนคนอื่นเขาเราก็จะแก้ไขได้ไอ้อย่างนี้มันก็จะหมดไป ที่เราบอกว่าเราจะนั่งสมาธิมันก็มีเสียงรบกวนเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆหายไป นะคะเหมือนอย่างตัวเองเนี่ยค่ะที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ เวลาเราขยับเนี่ยอีพาโตเลของเรามันก็คงแกลกๆเงี้ยค่ะ วันหนึ่งก็ไปวัดหลวงปู่เทศหลวงปู่ก็บอกให้ไปนั่งภาวนาที่โบสถ์ พอไปถึงก็เจอสองคนอยู่ก่อนแล้วแล้วเขาก็หัวเราะเขาบอกว่า เราคงมีวิบากเหมือนกันเพราะปกติชาวบ้านเขาก็บอกเขาก็ไม่ได้มาตัดต้นไม้ที่ริม โบสถ์นะคะแต่วันนี้เขาว่างค่ะเขาเลยมาตัดสองคนนั้นเขาก็เลยนั่งไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเสียงรบกวนเราก็เลยบอกค่ะเราเองก็มีอย่างนี้ค่ะพระท่านอาจารย์สิงห์ทองเคยบอกว่าเวลาท่านอาจารย์ยังไม่ขยับยังไม่ลุกห้ามขยับค่ะลุกเราก็ขยับบ้าง แอบขยับอย่างเบาๆแต่มันก็เป็นรบกวนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยทำให้หลวงปู่ก็บอกให้มาซึ่งชาวบ้านเขาบอกร้อยวันพันปีเขาก็ไม่ว่างวันนี้เขาว่างเขาเลยมา เราก็เลยต้องมาฟังเสียงกรรไกรแก๊บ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  ก็หัดทำสมาธิไปค่ะ พอทำไปบ่อยๆเราก็อย่าไปหงุดหงิดสิคะ แทนที่เราจะบริกรรมพุทโธหรืออะไรเราก็บริกรรมกับแก๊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 บของมันเนี่ยค่ะคือเดียวเดียว ใจเราก็นิ่งมันก็เป็นสมาธิได้เพราะว่าถ้าเผื่อเราไปต่อสู้พอมันดังแก๊บเราก็พุทโธเดี๋ยวเราก็เหนื่อยหอบและพุทโธก็ไม่ได้แล้วพอแก๊บขึ้นมาเราก็หงุดหงิดแต่ถ้าเผื่อเราบอกเราสมาธิกับมันพอมันแก๊บแก๊บเราก็แก๊บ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 ตกลงกันเดี๋ยวใจเราก็สงบเป็นลงรวมได้ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะว่าเราจะทำยังไงกับเสียงรบกวน เคยทำมาแล้วค่ะแล้วก็ได้ผล <laughs> เพราะอย่างแต่ก่อนเวลาทำงานเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีห้องทำงานชัดใช่ไหมคะเรานั่งแล้ว ทางเดินคนก็จะไปห้องน้ำหรือไปอะไรเนี่ยเขาก็เดินผ่าน เวลาใจเรายังไม่เหนื่อยมากๆเนี่ยเราก็ทำได้เราก็ไม่รู้สึกว่าเสียงของเขาเนี่ยมากวนเราแต่บางทีเราเบื่อเราเราเราไม่อยากทำแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นใจเรามันก็ไม่อยู่กับงานไงคะมันก็ยืดหนวดปลาหมึกไปพอมีเสียงอะไรปุ๊บเราก็ไปเกี่ยวเขาเข้ามาแล้วเราก็มาหาว่าเขาพูดรบกวนเราแท้ที่จริงเราอะยื่นใจเราเป็นหนวดปลาหมึกไป ทีนี้เราก็เอาใหม่พอเราเริ่มหงุดหงิดแล้วเขาเขาพูดคุยกันมาหรือธุระของเขาเนี่ยแต่เรายืดหูเข้าไปฟังเราก็เลย บริกรรมกับไอ้เสียงของเขาเนี่ยค่ะแล้วเราก็ ไม่หงุดหงิด คือเดี๋ยวเดียวเราก็กลับมาทำงานเราได้ คือถ้าเผื่อเราพยายามแก้ไข แก้วิกฤตได้เป็นโอกาสนะคะทุกอย่างเนี่ยค่ะมันจะไม่มารบกวนเราเลย อย่างอย่างที่บอกอะค่ะอ๋อพอเขาตัดต้นไม้เหรอเราก็บอกพี่สองคนที่บอกไม่เป็นไรค่ะภาวนากับเสียงตัดต้นไม้ไปก็เดี๋ยวใจเราก็รวมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่อย่างนี้ได้นะคะ อยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเราก็สงบเราก็ทำได้ทั้งนั้น แต่ถ้าเรามีข้อแม้อย่างนี้เนี่ย หนีไปสุดมุมโลกก็ไม่มีความสงบค่ะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่มันจะไม่มีอะไรที่ ไม่ถูกใจเราอะ ก็ตัวเราเองอะค่ะ อยู่คนเดียว เรายังไม่ถูกใจตัวเราเองเลย เหมือนอย่างบางทีเราบอกว่า ครั้งหนึ่งค่ะ ไปบรรยาย มันก็จะไอขึ้นมาก็นึก โอ้ยมีน้ำสักแก้วมันก็ดี ก็เหมือนอย่างกับเทวดาดลใจนะคะ คนที่เขากำลังจะเอาน้ำมาให้เรา เขาก็เอามาพอดี ครั้งแรกเนี่ยเราบอกมีน้ำแก้วเดียวก็ดี แต่พอจิบเข้าไปปุ๊บ น้ำมันเย็นไปหน่อย มันเลยยิ่งจะไอมากขึ้น คราวนี้ ไม่ถูกใจตัวเองแล้ว ตอนแรกบอกขอน้ำแก้วเดียว เขาเอาน้ำแก้วมาให้ แทนที่จะชื่นใจกับหงุดหงิด จะให้น้ำทั้งทีก็ไม่รู้จักเอาให้มันพอดีพอดีกับที่เราต้องการ เราเองเรายังไม่รู้เลยว่าพอดีพอดีแค่ไหน ตอนแรกเห็นน้ำก็ดีใจดีใจ พอจิบเข้าไป โอ้มันเย็นเกินไปแล้วมันทำท่าจะไอใหญ่ คราวนี้มันถึงมีข้อแม้เพิ่มขึ้นมาว่า ก็ไม่รู้จักให้ที่มันพอดีกับที่ต้องการ เห็นไหมคะ เราเองยังไม่ถูกใจตัวเราเลย แล้วจะไปให้คนอื่นเขามาถูกใจเราได้ยังไง เนี่ยค่ะ พอคิดได้อย่างนี้เนี่ย มันก็เกิดความยับยั้งขึ้นมา เออนะ ก็เขาจะไปรู้ได้ยังไง เรายังไม่รู้เลยว่าเราแค่ไหนมันถึงจะพอดีเนี่ย เพราะฉะนั้น อย่าไอก็แล้วกัน <laughs> บางทีมันก็ได้คิดอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็ดีขึ้น หรือพอเราจิบเข้าไปมันเย็นเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งกลืนดีค่ะ อมให้มันอุ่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 น แล้วเขาก็ค่อยกลืนทีละนิดทีละนิด มันก็ได้ผลค่ะ คือถ้าเกิดเราคิดอย่างนี้เป็นเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะดีทั้งนั้นนะคะ ถึงถึงมันจะไม่เป็นที่ถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่เราก็ปรับเปลี่ยนให้มันถูกใจเรามากขึ้นมากขึ้นได้ และอีกหน่อยเราก็จะเป็นคนเรื่องน้อยค่ะ <laughs> ไม่รบกวนตัวเองมาก ลองดูนะคะ มันมันเพราะพระพุทธเจ้าบอกของทุกอย่างเนี่ยมาแต่เหตุก็คือกรรมที่เราทำ ถ้าเราค้นลงไปเจอเหตุแล้ว เราแก้ที่เหตุได้ มันก็จบปัญหา เนี่ยค่ะ ถ้าลองทำดูนะคะ มันก็จะได้ผลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะชื่นใจ ก็วันนี้ขอฝากเอาไว้เป็นกำลังใจแค่นี้ค่ะ